เฮ้เฮ้ โย มามาเฮ้เฮ้ วู้
กับคนที่มันหมดใจ เมื่อหมดเวลาก็ไป จะเศร้ากันไปทำไมมันไม่ได้มีใครตาย เคยใช้ชีวิตแบบไหนก็ทำมันไปแบบนั้น เพราะความรู้สึกของเราตอนนี้นะมันไม่ต่างมันก็เป็นวัฏจักรเดิมพอได้กันแล้วก็ต่างคนก็ต่างเมินไม่แค่ใครแล้วเพราะต่างคนก็ต่างเดินจะไปทางไหนให้ไปเถอะไปเลยเชิญแก้วนี้ให้รักห่วยแตกจะเมามันก็ไม่แปลกจะคุยค่อยคุยตอนเช้าตอนนี้เมา
ในนามชาวอำเภอพยุหคีรี ขอขอบพระคุณท่านนายอำเภอพยุหคีรีเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการขี่จักรยานไหว้พระ 9 วัด ราชรัฐร่วมใจสามัคคี สืบสานประเพณีเข้าพรรษา ปล่อยปลาให้ชีวิตน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงเป็นวิถี เสริมสร้างคุณภาพดีด้วยการออกกำลังกาย ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ ประจำปี 2560 ในวันนี้ การจัดงานครั้งนี้มีผู้ร่วมงานทั้งสิ้น 1,300 คน รถจักรยาน 1,300 คัน มาจากประชาชน 11 ตำบล 2 เทศบาล 9 องค์การบริหารส่วนตำบล 125 หมู่บ้าน พร้อมหน่วยงานภาครัฐ เอกชน พ่อค้า ชมรมจักรยาน และสถานศึกษาในเขตอำเภอพยุหคีรี โดยได้รับความอนุเคราะห์และความร่วมมือจากทุกภาคส่วน
ผมรู้สึก ยินดีนะครับแล้วก็ดีใจนะที่เห็นทุกท่านได้มาร่วมกิจกรรมนะปั่นจักรยานไหว้พระเก้าวัด ที่สำคัญก็คือเป็นจุดสำคัญเมื่อเราร่วมมือร่วมไม้กันแล้วเนี่ยนะครับการที่จะนำบริการของภาครัฐไปสู่พี่น้องประชาชน ก็ จะได้สำเร็จตามที่ถูกกำหนดไว้ก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญข้าพเจ้า จะงดดื่มเหล้า งดเสพสิ่งของมึนเมา และจะพยายาม ลดละเลิกอบายมุข ทุกประเภท รวมทั้งรณรงค์ให้ญาติพี่น้อง ตระหนักถึงโทษ และผลเสียของสุรา และสิ่งเสพติดทั้งหลาย และจะปฏิบัติตน เป็นคนดีของสังคม ตลอดไป เราคนไทย ต้องปฏิบัติตน อยู่ในกรอบของกฎหมาย
5 4 3 2 1
การเดินทางด้วยกันมันเพิ่มมันเติมเรื่องราวในความสัมพันธ์ คืนและวันเปลี่ยนผันยิ่งทำให้เรายิ่งรักกันมากมาย เพราะโลกนี้ช่างกว้างใหญ่ และรักของเราก็ใหญ่ สุขเพียงใดที่เธอกับฉันฝ่าฟันทุกเส้นทาง
ฉันกับเธอกับเธอบวกรวมหัวใจแบ่งปัน วิ่งต่อกันราวกับนกที่พกบินบินเพื่อฝ่าลมและฝ่าฝนอยู่บนฟ้า
ปั่นปั่นจักรยานไป ปั่นปั่นจักรยานกัน ทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญ มันอยู่ที่หัวใจ ปั่นปั่นจักรยานไป ปั่นปั่นจักรยานกัน ปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรา
การเดินทางสร้างเราให้เติบและโตขึ้นมาในทุกคราว การเดินทางเปิดเราให้มีมุมมองขึ้นมาอีกมากมาย เพราะรักในทางกว้างไกล เพราะรักในโลกกว้างใหญ่ พุ่งทะยานออกไปกับเจ้าสองล้อที่คู่ใจ
You and I, we all come together to share and to ride like those birds who fly against the wind and the storm in the sky.
วันนี้
Ride a bike, hey, let's go.
ถือว่าเป็นนิมิตที่ดีนะครับ
Ride a bike,
เราได้มาร่วมบุญทำกุศลนะครับ โดยการถวายเทียนจำนำพรรษา แล้วก็ร่วมทอดพระป่าสามัคคีอานิสงส์อันนี้นะครับ เราจะต้องได้รับกันอย่างทั่วถึงทุกคนนะครับที่มาในวันนี้ เพื่ออุทิศส่วนกุศลผลบุญไปถึงปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหายที่ล่วงลับไปแล้วอานิสงส์การที่ถวายเทียนนะครับ จะมีจุดประกายทำให้เราเนี่ยมีความสว่างในจิตใจนะฮะจิตใจผ่องใสสติปัญญานะเฉียบแหลมนะฮะเหมือนกับเปลวเทียนที่จะส่องแสงสว่างให้เรานะครับ
不管是多么的遥远，让你和我的爱奔向蓝天。
หนทางข้างหน้าที่เราเห็นเป็นธรรมดาที่ปัญหาขวางกันชีวิตต้องฝ่าฟันอุปสรรคนับพัน จักรยานก็คงเหมือนกันขวากน้ำเท่าไรไม่ยัน แม้ว่าเราบากบั่นย่อมผ่านพ้นไป ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกันทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญมันอยู่ที่หัวใจ Ride a bike, hey let's go 踩着脚踏车 Let's unite your hearts today 让你和我的爱奔向蓝天。 ไปปั่นปั่นจักรยานกัน ทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญมันอยู่ที่หัวใจ ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกัน 不管是多么的遥远 Make the world a better place ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกันปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรา ปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านสองล้อเรา รวมความรักของทุกคน เพื่อพ่อ ของเรา
สามัคคี เทียนจำพรรษา กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ผ้าป่าสามัคคี เทียนจำพรรษา กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ